สอน retouch ภาพบุคคลง่ายๆใน iPad นะคะ ในคลิปนี้บิวจะมาสอนวิธีการ retouch ง่ายๆกันสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่ที่ไม่รู้ว่า retouch ภาพทำยังไง อยากจะปรับผิวให้เนียนยังไง อยากจะลบริ้วรอยหรือว่าลบส่วนที่ไม่ต้องการบนหน้าคนเนี่ยออกยังไงให้แบบว่าภาพยังดูธรรมชาติอยู่นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวบิวจะมาสอนให้สำหรับมือใหม่ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ เตรียม iPad คุณขึ้นมาแล้วไปโหลดแอปนี้ที่ชื่อว่า Photoshop Fix เลยค่ะ แอปนี้เป็นแอปที่ใช้ได้ฟรีนะ คุณไม่ต้องเสียรายเดือนให้เขาเลย คือคุณสามารถใช้ได้เลย พอเข้าไปปุ๊บสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ย เขาจะให้ลงทะเบียนนิดนึง ให้ล็อกอินให้เขาหน่อย แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดแอปขึ้นมามาดูวิธีการทำเลยค่ะ อันนี้นะคะคือหน้าตาแอปของเราชื่อว่า Photoshop Fix ใช่ไหมเป็นแบบนี้จิ้มเข้าไปเลย ใครที่ยังไม่เคยใช้มันจะยังไม่มีรูปขึ้นนะ ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญให้มาสังเกตตรงนี้ หาเครื่องหมายบวกในเครื่องคุณ หาเครื่องหมายบวกในเครื่องเสร็จปุ๊บ จิ้มเลย เครื่องหมายบวกหมายความว่าเราต้องการจะเพิ่มรูปใช่ไหม พอจิ้มเสร็จปุ๊บ เข้ามาที่เครื่องของคุณ รูปคุณอยู่ไหน เซฟไว้ตรงไหน หาให้เจอนะคะ จิ้มรูปเลย เราต้องการรูปไหน บิวได้รูปละ เอารูปนี้ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการลบรอยสิว ลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกนิดนึงทำยังไงนะ โอเคไหม พอเข้ามาปุ๊บ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ สิ่งที่อยากให้สังเกตคือ ไม่ว่าจะใช้แอปไหนก็ตามนะ ทุกแอปมันจะมีแถบเครื่องมือ แต่ว่ามันจะอยู่คนละตำแหน่งกันแล้วแต่แอป อย่างแอปนี้เนี่ยแถบเครื่องมือจะอยู่ข้างล่างสุดใช่ไหม ให้เรามองหาแถบเครื่องมือก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไร เลื่อนมาข้างล่างสุดแถบเครื่องมือมีเยอะมาก คนที่ไม่เคยใช้เนี่ยก็จะงงแล้วว่า แล้วเราควรเริ่มจากอะไรดี ตัวไหนมีประโยชน์ใช่ไหม เดี๋ยวบิวเลือกให้ว่าตัวไหนที่ได้ใช้บ่อยๆที่คุณควรรู้นะ ตัวนี้เลยมาที่ตัวนี้ คำว่า healing นะคะ ตัวนี้ได้ใช้เยอะสุดแน่นอน healing ที่เป็นรูปเหมือนแบบพลาสเตอร์ยา เห็นไหม ตัวนี้ healing นะ ถ้าใครใช้เป็นภาษาไทย ลองสังเกตสัญลักษณ์ดู ลองสังเกตรูปดู มันจะเป็นรูปเหมือนแบบพลาสเตอร์ยานะคะ healing คืออะไร healing คือเอาไว้ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกจากภาพ ส่วนที่ไม่ต้องการในที่นี้คือสมมุติบางคนแบบว่าอุ๊ย มีริ้วรอย หรือมีรอยสิว หรือว่าบางทีถ่ายรูปมาแล้วมีติดอะไรที่ไม่ต้องการอย่างเงี้ย เราสามารถลบได้ด้วยเครื่องมือตัวนี้นะ healing ค่ะ จิ้มเข้าไป จิ้มเสร็จปุ๊บ มาดูกัน ทีนี้ให้ดูแถบข้างซ้ายมือก่อน ซ้ายมือ เห็นจุดกลมๆนี่ไหม จุดกลมๆด้านบนสุด มันคือเอาไว้ปรับไซส์แปรง สมมุติว่าเราไม่ได้ปรับไซส์แปรงแล้วเราไปลบเลย สมมุติว่าเห็นรอยสิวเล็กๆตรงเนี้ย อยากจะลบออกฟึบ แปรงมันใหญ่เกิน เห็นไหม เห็นจุดสีแดงๆไหม เวลาบิวเอานิ้วจิ้ม มันใหญ่เกินกว่าจุดที่เราเป็นนะคะ ฉะนั้นเราต้องปรับไซส์แปรงให้มันพอดีนิดนึงอะด้วยการอย่างนี้ รูปคำว่าไซส์นะ กดจิ้มค้างไว้ แล้วลาก ถ้าลากลงเนี่ยมันจะเล็กลงเห็นไหม แต่ถ้าเราลากเรายกนิ้วขึ้น มันจะใหญ่ขึ้น เราก็ลองปรับให้มันเล็กนิดนึง ให้มันเล็กลงกว่าเดิม ถามว่าเอาไซส์ประมาณไหน กะว่าให้มันใหญ่ พอที่มันจะครอบคลุมสิ่งที่เราต้องการลบแค่นั้นพอ ไม่ต้องให้มันใหญ่เกินนะคะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการลบ เราลองซูมเข้า ใช้2นิ้วนะ ซูม เหมือนเราขยายภาพปกติอะซูม ฟึบ เห็นไหม อันนี้พีชีพเลยนะ เห็นรอยสิวไหมตรงเนี้ย วิธีการคือเอานิ้วอะถูเลยฟึบอ่ะตอนนี้มันเล็กเกินแล้ว เพราะว่าเราซูมเข้าแปรงมันเล็กเกินแล้วก็จิ้มที่รูปแปรงแล้วขยายให้มันใหญ่หน่อย แล้วเราก็เอานิ้วมาถูที่รอยสิว เห็นไหมมันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ ถ้าถูครั้งเดียวแล้วไม่หายลองถูซ้ำ ถูแล้วยกมือขึ้น แล้วรอดูซิว่ามันประมวลผลออกมาเป็นยังไงมันหายไหม ถ้าไม่หายค่อยๆถูใหม่อ่ะ เห็นรอยสิวเล็กๆนี้ไหม เนี่ยเราค่อยๆเก็บให้หมด ถ้าเราไม่ชอบตรงไหนนะ เห็นปะ หรือว่ารอยใต้ตาถ้าเราไม่ชอบลบได้ไหมไหนลองเอานิ้วถูซิ ก็หายนะ เห็นปะ เนี่ย ค่อยๆถู ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นงานละเอียดนิดนึงนะคะ แบบว่าแต่ละรูปแต่ละคนก็ อาจจะไม่เท่ากันเนาะ แต่ละคนอาจจะต้องการความแบบละเอียดไม่เท่ากัน อ่ะ ประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าคุณต้องการจะลบออกแค่ไหน แต่ว่าจริงๆก็ไม่ต้องลบออก 100% ก็ได้ เหลือไว้นิดนึงให้มันดูเป็นธรรมชาตินะ โอเค เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่เราลบรอยสิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวพามาดูอีกตัววิธีการปรับผิวหน้าให้เนียน อ่ะ ลบรอยสิวเสร็จแล้วปุ๊บ ให้มากดตรงนี้ติ๊กถูกมุมล่างขวานะคะ เรียบร้อย วิธีการปรับผิวหน้าให้เนียน แถบด้านล่างสุดแถบเครื่องมือเห็นไหมหาคำว่า smooth ที่เป็นรูปหยดน้ำ มันจะอยู่ใกล้ๆกับคำว่า healing ที่เราใช้เมื่อกี้นะ smooth จิ้มเข้าไป จิ้มเสร็จปุ๊บ ทีนี้เนี่ย smooth คือเราเอานิ้วเนี่ยถูๆที่หน้าของเราได้เลย เดี๋ยวเครื่องมันจะคำนวณให้อัตโนมัติให้แบบหน้าเราเนียนนะ ถ้าไซส์แปรงมันไม่พอดีเราก็ปรับนะคะ ทีนี้บอกอีกนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มถูนะ ให้มาดูคำนี้ก่อน 2 คำนี้ hardness กับ opacity ดูคำว่า opacity นะข้างล่าง นี่คำนี้ที่มันเป็นรูปเหมือนลายตารางเนี่ย อันนี้คือการปรับว่าเราอยากปรับให้ผิวเราเนี่ยมันเนียนมากแค่ไหน สมมุติว่าเราเลื่อนแตะค้างไว้แล้วเลื่อนไปข้างบนสุดจนเลขมันถึง 100 เนี่ย มันก็จะแบบเวลาเราถูนะหน้าเรามันจะเนียนมากเลยนะ ตอนแรกมันจะเป็นสีแดงแล้วพอเราปล่อยหน้าเรามันจะเนียน แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ได้อยากปรับให้หน้าเนียนเวอร์เกิน แค่อยากให้มันเนียนในระดับหนึ่งคำว่า opacity คำนี้ตัวข้างล่างสุดเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องลากให้มันถึง100นะ แตะค้างไว้แล้วลากเลื่อนลงมาหน่อย แล้วเราก็ถูไปได้นะคะ โอเคไหม ถ้าใครรู้สึกว่าทำแล้วไม่พอใจดูมุมบนขวา ถ้าใครลบแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยทำเกินไม่พอใจ มุมบนขวานะคะ เห็นลูกศรย้อนกลับไหมเรากด undo ได้นะ กดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะย้อนกลับให้เราเนี่ย แล้วเราก็ลองแก้ไขดูว่าเราชอบแค่ไหนนะ สมมุติบิวไม่อยากปรับผิวให้มันเนียนเวอร์เกิน บิวก็ไม่ปรับ opacity ให้มันถึง100บิวก็จิ้มแล้วก็ลากลงเอาสักเลขประมาณ 30-40 แล้วกันอะ แล้วก็ค่อยๆถูเห็นไหม แปรงมันจะเป็นสีแดงนะคะ แต่พอเรายกนิ้วมันจะหายนะ ถูให้หมดเลยเรียบร้อย ผิวหน้าเราก็จะเนียนขึ้นแค่นี้เอง ถ้าเราโอเคเราพอใจแล้ว มาดูที่คำนี้ติ๊กถูกด้านล่าง มุมล่างขวาของจอนะคะ เรียบร้อย นี่ก็คือ การ retouch แบบง่ายๆใน iPad หน้าเราก็จะแบบว่าดูเนียนขึ้นดูดีขึ้นแบบที่ไม่หลอกตา key สำคัญที่บิวสอนเนี่ยที่บิวเน้นคือไม่หลอกตาอย่าทำเยอะเกิน เพราะว่าถ้าทำเยอะเกินเนี่ยหน้าคุณจะดูไม่ธรรมชาตินะคะ เวลาเรา retouch เราแต่งภาพเนี่ยเน้นว่าให้ยังดูเป็นเราอยู่แต่แค่สวยขึ้นแค่นั้นเองโอเคไหมอ่ะวิธีการเซฟมาดูกัน มุมบนขวา เหมือนเดิม เวลาเราใช้แอปนะไม่ว่าแอปไหนก็ตาม ถ้าเราอยากเซฟรูปให้หาสัญลักษณ์นี้ ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยเราจิ้มเลยเห็นไหม อันนี้จะเป็นการเซฟรูปลงเครื่องนะคะ เราเลือกคำแรกเลย save to camera roll เรียบร้อยเขาเซฟลงเครื่องแล้ว เราก็กลับไปดูรูปในเครื่องได้ว่าเป็นยังไงนะ นี่รูปเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับการ retouch แบบง่ายๆนะคะ บิวเชื่อว่าทำตามกันได้ไม่ยากแน่นอนนะ โอเคไหม แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่อยากเจาะลึกเรื่องของการใช้งาน iPad ทำรูปไม่ว่าจะเป็นการแต่งรูปแบบเมื่อกี้ที่บิวสอน หรือว่าการแต่งรูปแบบขั้นสูงขึ้นมา หรือว่าใครอยากใช้งาน iPad สำหรับการทำภาพขายของทำกราฟิกต่างๆนะคะ บิวมีคอร์สออนไลน์นะคะ สอนทำภาพด้วย iPad คอร์สนี้จะมาเจาะลึกทุกอย่างที่เกี่ยวกับภาพใน iPad ให้คุณใช้ iPad ของคุณเนี่ยได้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้คุณรู้ว่าแอปไหนบ้างใช้งานทำอะไรได้บ้าง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเรียนคอร์สนี้จบนะ คุณสามารถทำภาพได้แน่นอนทำภาพได้แบบมืออาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพกราฟิก ภาพ ad โฆษณา ภาพขายของ หรือว่าใครที่เป็นสายแต่งรูปสายช่างภาพอยากแต่งภาพเป็นนะคะ คอร์สนี้ก็มีสอนเหมือนกันนะ ถ้าใครสนใจคอร์สนี้ทักมาถามทีมงานได้ใน Line @bythewaydigital เลยค่ะ เดี๋ยวมีทีมงานตอบกลับ ถ้าแคปหน้านี้มามีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยววิวมีความรู้ดีๆมาฝากอีกในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ